ผมพาไปดูคนรักงู
เฮ้ย บ้านพี่ไง
<laughs> ผมผมไม่ได้รักขนาดนั้นขยันมาจังเลยเนี่ย
เออ ก็แต่ว่าเขารักพี่ไงงูอ่ะ
โอ้เอาจริงๆนะขยันมาจังเลยอ่ะเนาะ
งูรักพี่ พี่ต้องดูดีๆนะ
ผมลูกหลานพญานาค
เออ นี่ไง นี่ไงงั้นต้องทำแบบข่าวนี้
เหมือนบริวารมาหาท่าน
ทำให้ได้นะแบบข่าวเนี้ย
ไม่ไหว
<laughs>
คุณ <laughs> ผู้ชมข่าวนี้ฮะรักน้องงูมากน้องงูฮะเลื้อยมาที่บ้านเสร็จปุ๊บมองไปอ้าวงูมางูมาเฮ้ยทำไมงูผอมจังอะ
อ้าว
งูดูไม่มีแรง
งูไม่ค่อยได้กินหรอ
งูดูเหงาเหงาหงอยหงอย
อ๋อ เป็นห่วง
ตั้งใจมองอีกนิดนึงนะ เฮ้ย งูมีหมัด
โอ้โห
เออไม่ใช่ว่าเตรียมไปต่อยใครนะ
<laughs> งูไม่ได้เมียนมาอย่างนั้น
เห็บหมัด
<laughs>
เกาะตามตัวน้องเยอะเลยอะ พี่คนนี้ใจบุญมากเรียกสามีเลยเธอ
อืม
มาช่วยกันจับหน่อยนี่ไง นี่ฮะคุณผู้ชม
ไม่ได้จับงูเพื่อเอาออกจากบ้านนะ
จับเห็บหมัดออกจากตัวน้องงู
โอ้โห ขนลุกไปหมด
สุดยอดไหมใจบุญไหมเออแต่ผมว่าอันดับแรกคือคุณพี่เขาน่าจะมีความรู้มาก่อนแล้ว
อ่า
ว่างูอันนี้คืองูอะไรงูนี้คืองูกินกบนะฮะ
อ๋อ
น้องเนี่ยยาวหนึ่งเมตรงูกินกบคงไม่มีพิษแหละ
อืม
เออเขาคงรู้มาก่อนนะฮะแล้วดูดิดูความผอมดิคุณสงสารไหมล่ะ
อืม slender มาก
ดูดิอ่ะคุณดูดูเนื้อหนังดิเหี่ยวย่นเลยอ่ะ
ก็คือโดนเห็บอะดูดเลือดอยู
ใช่อ่อน
แล้วเยอะด้วยนะเนี่ย
ก็ใช่อะสิยี่สิบตัว
อุ้ย โอ้ยขนลุกอะ
ยี่สิบตัวคุณผู้ชมนะฮะบ้านหลังบ้านหลังนี้เลขที่สามสามสามหมู่แปด ครับผมไม่ทันแล้วล่ะผมรู้คุณผู้ชมคิดอะไรอยู่ <laughs> นะฮะเห็บหมัดยี่สิบตัว น้องงูหนึ่งตัวบ้านหลังนี้เลขที่สามสามสามหมู่แปดไม่ทันแล้วล่ะ แต่อยากจะเล่าให้ฟัง
เผื่อ เผื่อ เผื่อไว้
เออคืออยากให้เห็นน้ำใจของคนเห็นไหมเออต่อให้เป็นแบบว่าเอาจริงนะงูเนี่ยก็ถือว่าเป็นสัตว์ที่หลายๆคนนะก็กลัวแหละผมก็กลัวเนาะทีเนี้ยดูน้ำใจพี่เขาสิเขามองเสร็จผมว่าแวบแรกน่าจะกลัวอยู่แวบนึงนะ
อืม อืม อืม
สักหนึ่งสองสามวิแล้วก็แบบเฮ้ย ทำไมผอมจัง
อืม
ทำไมดูแบบว่าดูป่วยๆเฮ้ยทำไมมีเห็บหมัด
เออ
สุดท้ายหาข้อมูลแหละเนาะน่าจะหาข้อมูลแล้วก็เอ้ยงูไม่มีพิษนี่นะช่วยดีกว่า
ใจดีมากเลยอะ
เอาเห็บหมัดออก เนี่ยน้ำใจของเพื่อนมนุษย์
น่ารัก อืม
นะฮะนำมาฝากกัน
ค่ะ
ให้ชม